สวัสดีครับทุกคนวันนี้กับผมนะ phuttho channel ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำ Q&A ซึ่ง ผมไม่ได้ทำตั้งนานแล้วนะ โอเคแล้วผมมีคนที่จะแนะนำด้วย มาเร็ว
สวัสดีครับผมชื่อ ผมชื่อปื้มแล้วผมมาจากช่องมิสเตอร์และผมกำลังจะเปลี่ยนชื่อช่องแล้ว
ก็ตามที่ว่าเลยครับ ผมจะพาเขามาทำ Q&A ด้วย โอเค เราจะมาดูคำถามแรกกันเลย เขาถามผมว่าผมจะทำคลิปแนวไหนในปี สองพันยี่สิบห้า เนาะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับ อืม Toilet Tower Defense นะ
โอ้ฉันก็เห็นด้วยเหมือนกันนะ
คำถามที่สองคือถ้ามีผู้ติดตามครบหนึ่งล้าน sub จะเอาโล่ไปให้ใคร เอ่ม คำถามต่อไปก็คือผมอายุเท่าไหร่ ก็ลองเอาสี่บวกห้า คำถามต่อไปใช้มือถือรุ่นอะไรครับขอสเปคด้วย ก็สเปค มือถือก็รุ่นทั่วไปส่วนสเปคก็ good เยี่ยม คำถามสุดท้ายอนาคตผมอยากทำคลิปแนวไหนก็ Toilet Tower Defense นะ ไม่ช่วยอะไรเลย สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ